สวัสดีค่ะ วันนี้ชีวิตเรียบง่ายสไตล์พรรคสัมมาธิปไตย จะมาชวนทำเมนูมังสวิรัติจากประเทศอินเดียค่ะ ชื่อว่าโดซ่าค่ะ สูตรนี้ได้มาจากน้องๆฝึกงานจากประเทศอินเดียค่ะ เลยอยากจะมาชวนเพื่อนๆลองทำค่ะ ตามมาดูกันนะคะ ว่าทำง่ายแค่ไหนค่ะ
ที่อินเดียโดซ่านิยมทานเป็นอาหารเช้าหรืออาหารเย็นเพราะมันไม่หนักท้อง เพื่อนๆสามารถติดตามวิธีการทำแป้งโดซ่าไส้และน้ำซอสในคลิปต่อๆไปนะคะ หลังจากหมักแป้งทิ้งไว้ 7 ชั่วโมง เราก็นำมาทำแผ่นแป้งกันได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟปานกลางในการไหม้เพื่อป้องกันแป้งไหม้ค่ะ เมื่อแป้งสีอ่อนลงแสดงว่าแป้งเริ่มสุกแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะทาน้ำมัน เพื่อไม่ให้แป้งติดกระทะค่ะ เมื่อแป้งสุกเกือบทั้งแผ่น เราจะทำการกลับด้านค่ะ เมื่อแป้งสุกทั้งสองด้านแล้ว เราก็เริ่มใส่มันฝรั่งตามชอบใจได้เลยค่ะ แล้วทำการห่อแป้งเป็นรูปตามที่ต้องการได้เลยค่ะ เสิร์ฟคู่กับซอสถั่วและซอสมะเขือเทศค่ะ เท่านี้โดซ่าก็พร้อมให้เพื่อนๆชิมแล้วค่ะ